มาแล้วครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง นี่คือ แกงขี้เหล็กใส่หนังวัว เสร็จเรียบร้อย นู่นแหละครับนัวนัวอุ้ยชามใหญ่ๆ นี่มาตักกินตักชิมก็เด้อนี่ นี่ชิ้นหนังวัว เดี๋ยวเอาชิ้นผักขี้เหล็กมาใส่น้ำ มาชิมให้กันดู จะแซ่บออเดิร์ฟขนาดไหน ตักขาหมอทำเสร็จใหม่ๆ อื้อหือ หนังวัวเคี่ยวกรุบกรุบนิ่มๆเลย แซ่บชอบชอบ ถูกใจครับ มากินมาชิมน้ำกันพ่อแม่พี่น้อง แกงขี้เหล็กหนังวัวเฮ็ดกินง่ายๆ เมนูบ้านๆของเฮาครับ
กินเจอบ่อย
มาครับผม พร้อมอยู่พร้อมกิน โรยด้วยใบโหระพาสด นูนตกขอบ นัวนัวกลิ่นหอมชวนหิว แซ่บแซ่บ